พี่โป้งคิดยังไงกับการเป็นทหารในยุคนี้ครับ
ถ้าถามว่าคิดยังไงเกี่ยวกับการเป็นทหารในยุคนี้ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็อยู่ในครอบครัวของทหารเนี่ยมาตั้งแต่เด็กเลยคือคุณพ่อเนี่ยก็เป็นทหารเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็ค่อนข้างเห็นความแตกต่าง
อืม อืม
นะครับสมัยก่อนเนี่ยทหารก็จะค่อนข้างเข้าถึงยาก
อืม
ถูกตรวจสอบได้ยากจะทำอะไรก็ประชาชนก็จะไม่ได้รับรู้อะไรเลย นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่า เทคโนโลยีต่างๆมันมีส่วนมีผลค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะครับทุกอย่างเนี่ยถูกตรวจสอบ
อืม อืม
ทุกอย่างอยู่ในสายตาประชาชนเพราะฉะนั้นทหารยุคนี้
อืม
ก็จะจำเป็นมากเลยที่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่าครับ
อืมตรวจสอบในที่นี้พี่หมายความว่าในส่วนของพวกคอร์รัปชันอะไรพวกนี้เหรอครับ
อ่าใช่ครับรวมไปถึงการที่เราจะต้องชี้แจงนะครับโดยเฉพาะจริงๆแล้วเป็นหน้าที่เลยที่จะต้องสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนว่าทหารเนี่ยมีเพื่ออะไรเราซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยเพื่ออะไรทั้งๆที่
อืม อืม อืม
หลายๆคนอาจจะมองว่าในยุคนี้มันไม่ได้มีสงครามแล้ว
อืมอืมแล้วพี่คิดยังไงกับในอนาคต5
อืม
ปี10 ปีข้างหน้าของการเป็นทหาร ยังพี่คิดว่ายังสำคัญอยู่ไหมกับการเป็นทหารกับประเทศไทยโดยเฉพาะประเทศไทยอย่างเรา
ถ้ามอง ในมุมมองว่า เปรียบเทียบกับ ประเทศรอบด้านนะครับก็ถือว่ายังมีความสำคัญอยู่
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเราดู ภูมิศาสตร์ดีๆเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถือเป็นอยู่ในจุดที่สำคัญมาก
อื
โดยเฉพาะ
ม
ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าไม่มีทหารถ้าไม่มีมันก็เปรียบเสมือนกับว่าเรามีบ้านแต่เราไม่มีปืน
อืม
เราก็ ค่อนข้างอันตรายนะในการที่จะถูกปล้นต่างๆแต่ในเรื่องของสงครามเต็มรูปแบบเนี่ยคิดว่าคงไม่มีแล้ว
อืม อ่า อืม
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดสงครามขึ้นเนี่ยพี่ในความคิดของพี่พี่คิดว่ากองทัพอย่างกองทัพในประเทศเราเนี่ยพอสู้เขาไหวไหม
จริงๆแล้วเนี่ย ตามยุทธศาสตร์นะก็คือว่ากองทัพเราเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อต่อสู้กับใครอยู่แล้วแต่เรามีไว้เพื่อป้องกันแล้วก็ปกป้องตนเอง
อ่า อืม เหรอครับ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดสงครามเรามั่นใจได้เลยครับว่าเราเนี่ย
ม
จะต้องอยู่ในฝ่ายที่เป็นกลางแล้วก็ พยายามปกป้องประชาชนแล้วก็ประเทศเราได้เท่านั้นแหละ เราจะไป
อืม
ลุกรานหรือทำใครก่อนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ครับ
อืมอืมคือปกติที่เคยได้ยินมานะว่าแบบอาชีพทหารเป็นอาชีพที่ ได้เงินไม่เยอะนอกจากว่าทำบางอย่างผิดกฎหมาย
อืม
อันเนี้ยจริงไหม
คืออยู่ที่มุมมองครับ
อ่า
พี่ว่าอยู่ที่นิสัยการใช้เงินด้วย
อืม
เงินเดือนทหารมันไม่เยอะก็จริงแต่ถ้าเราใช้เป็นๆเนี่ยคิดว่ามันก็เหลือเพราะว่าเราดูตัวอย่างจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ได้ว่าเขาก็ยังมีเงินเก็บมีอะไรเยอะแยะไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่นิสัยการใช้เงินมากกว่า
อ
อืมื
มแล้วถ้าแบบจะแนะนำสำหรับคนที่แบบอยากจะเข้ามาเป็นทหารเนี่ย สำหรับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยพี่อยากจะพูดอะไรกับเขา
ครับ ถ้าเด็กรุ่นใหม่นะถ้าอยากจะเข้ามาเป็นทหารข้อแรกเลยนะครับก็ในเรื่องของสถาบัน
ในฐานะใช่ อืม
หลักของชาตินะครับขอให้ถามตัวเองก่อนว่า เราให้ความสำคัญกับสถาบันหลักของชาติยังไงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สามอย่างเนี้ยเป็นเสาหลักที่ค้ำยันประเทศเราให้มีความมั่นคงอยู่ได้
อืม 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 อืม
ขาดเสาหลักใดไปเสาหลักหนึ่งประเทศก็จะ
อืม
วุ่นวายแน่นอน ตรงนี้ก็อยากจะให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้ถามตัวเองก่อนว่า
อืม
เราอยากมาเป็นทหารเนี่ยเพราะอะไร
เพราะอะไรอืม
แต่ถ้าเราไม่ชอบเราคิดว่าเราไม่เห็นด้วย
โอ้อันนี้ชอบ
ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับครับว่ามันไม่มีอะไรคงทนถาวรแน่นอนมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อืม อืม อื
แต่ว่าก็ต้องเราก็ในขณะที่มันยังอยู่ในยุคนี้เดี๋ยวมันยังอยู่มันยังคงอยู่กับประเทศไทย
ม อืม
คนที่จะเข้ามาเป็นทหารเนี่ยควรจะ มีความ ยึดมั่นในสถาบันหลักตรงนี้ครับ
อืมชอบอันนี้มากเลยว่าควรจะ
ครับ
รู้ก่อนว่าอยากจะมาเป็นทหารเพราะอะไรเนาะ
ใช่ครับ
เพราะคือถ้าไม่มีตรงที่พี่บอกอะเคารพสามสิ่งนั้นอะ
ใช่ครับ
คือเหมือนกับว่าการเป็นทหารก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขามองหาอยู่
มันจะไม่มีความสุขเพราะว่าใจเราจะต่อต้านเอ้ยเราเข้าแถวเคารพธงชาติไปทำไม
อืม อืม
เราร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราจะไม่มีความสุขทันทีเลย
แต่ อืมเห็นด้วยมากจริงๆผมว่าทหารเป็นอาชีพที่สำคัญอันดับต้นๆของประเทศเลยนะ
อืม ครับ
คืออย่างที่พี่บอกมาก่อนหน้าเนี้ยคือแบบถ้าไม่มีทหารน่ะ เหมือนกับเราก็เป็นอะไรที่แบบว่าคนเขาประเทศอื่นก็ไม่กลัวไอ้ยประเทศนี้ไม่มีทหาร
ใช่
นะไปยึดง่ายๆเลยนึกออกปะอย่างน้อยแบบเรามีทหาร
ครับ ครับ
เรามีแบบเหมือนกับคนคอยคุ้มกันประเทศอะไรเงี้ยพี่ลองบอกผมได้ไหมคือพี่บอกว่าพ่อพี่เป็นทหารมาก่อนอันนี้ทหารอะไรครับ
ใช่ครับ เป็นทหารเรือครับ
ทหารเรืออ๋อโอเคพี่ก็เป็นทหารเรือคืออันนี้คือตามรอยพ่อเลยไหม
ครับ ครับ ใช่ครับคือตรงเนี้ยเนื่องจากผมเป็นลูกคนเดียวด้วย ลูกคนเดียวเนี่ยก็หมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อก็จะ เป็นทหารแล้วก็เป็นข้าราชการที่มีเงินเดือนเนาะซึ่งเมื่อกี้ก็ยังพูดกันอยู่ว่าข้าราชการเงินเดือนน้อย
อืม
คุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้ทำงานอะไรเป็นแม่บ้านการที่จะมีลูกสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีการวางแผน แล้วพ่อกับแม่เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเลี้ยงลูกแม่ไม่ได้ทำแม่พี่ก็ไม่ได้ทำงานนอกบ้าน
อืม
ก็ทุ่มเทกับการเลี้ยงพี่ให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นื
อืม อ
ก็เลยคาดหวังกับพี่ค่อนข้างสูง
ม อืม
แล้วสิ่งที่ผู้ใหญ่สมัยก่อนคาดหวังเนี่ยก็คือว่าอยากให้เราสบายกว่าเขา
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากให้พี่เนี่ยเป็นทหาร
อ่า
เพื่อที่จะมีชีวิตที่มั่นคงซึ่งเป็นความเชื่อของผู้ใหญ่สมัยก่อน
อืม อืม
ครับ
คือพี่มุมมองต่างกันถูกไหมพี่ยังคิดว่ายังมั่นคงอยู่ไหมการอาชีพเป็นอาชีพทหารเนี่ย
ทหารเป็นอาชีพที่มั่นคงไหมต้องจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดนะครับก็มีความลังเลอยู่เหมือนกัน ว่าโอ้โหเป็นทหารไม่เห็นดีเลยเงินเดือนก็น้อย
อืม
อ่า แต่ว่าพอเกิดสถานการณ์โควิดจะเห็นว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยล้มไปเป็นจำนวนมากบางคนก็ถูกเลิกจ้าง
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเลิกจ้างจนถึงตอนนี้ยังไม่มีงานทำก็มีเราก็เลยมองเห็นว่าอ๋อความมั่นคงที่เขาบอกเนี่ยมันก็คืออย่างนี้นี่เอง
อืม อืม อ
อืม
ื มแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแบบ จากพี่คือต่างจากทหารอื่นๆที่ผมเห็น
ครับ
ผมเห็นว่าพี่เป็นคน <laughs> จริงๆมองจากข้างนอกนะ
ครับ
พี่เป็นคนที่แบบว่าขยันมาก
ครับ
แล้วคือพี่ทำอาหารเป็นทหารตอนกลางวันถูกไหม
ครับ
แล้วก็ตอนผมพี่เห็นพี่โพสต์ตลอดในโซเชียลมีเดียแบบพี่วาดรูปนู้นวาดรูปนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอันนี้คืองานเสริมถูกไหม
อ๋อครับ ใช่ครับเป็นงานเสริมคือจริงๆพี่ตอนตั้งแต่พี่เป็นเด็กละก็คือว่าพี่ชอบวาดรูป
อ่า อ่า
แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีความสามารถทางด้านเนี้ยเพราะว่าเวลาที่เขามีประกวดวาดรูปสมัยก่อนจะมีประกวดวาดรูปบ่อยมาก
อืม
ก็จะเป็นตัวแทนของห้องเรียนตัวแทนของโรงเรียนมาโดยตลอด
อืม อ่า
ก็จะเป็นคนที่ชอบวาดรูป
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย มันก็ขัดแย้งกันพอสมควรเลยซึ่งพ่อเนี่ยอยากให้เป็นทหารแต่เราเนี่ย
อืม อ่า
ชอบวาดรูป
อ่า
อืม ตรงเนี้ย เขาก็พยายามที่จะบอกเราว่า ศิลปินสมัยก่อนเนาะมันจะมีคำหนึ่งก็คือศิลปินไส้แห้งตอนนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์อะไรก็ยังไม่มีวาดรูปในคอมพิวเตอร์ใน
อืม อืม
iPad อะไรมันก็ยังไม่มี
อ่า
ก็ศิลปินส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเงินก็จะ มีความเป็นอยู่ที่อาจจะอดอยากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้เราเป็นตรงนั้นแต่เราเนี่ย
อ่า อืม
อยากเป็น
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสมัยพี่เนี่ยก็เทคโนโลยีมันยังไม่ support เท่าไหร่คอมพิวเตอร์ยังเป็นจอเขียวอยู่เลย
อื
เราก็เลยยังมองไม่เห็นทางตรงนั้นเราก็เลยเข้ามาเป็นทหารก่อน
ม อืมอืมแต่ผมชอบนะที่พี่เลือกทหารก่อนเพราะผมคิดว่าหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยบางทีเราทำธุรกิจเราต้อง
อืม
มาทำเต็มตัวเลยแต่จริงๆแล้วเราทำในขณะที่เรายังทำอย่างอื่นด้วยก็ได้นะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออย่างพี่รับราชการใช่ไหมทำงานเพื่อประเทศ
ครับ
ทำงานเพื่อชาติเรา
ครับ
แต่ว่าในเวลาว่างของพี่พี่เอามาทำ ธุรกิจตรงนี้ถูกไหมคือพอแชร์ได้ไหมว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่เริ่มกี่ปีแล้วเนี่ยจากไอในส่วนของตรงเนี้ยเริ่มวาดรูปตั้งแต่เด็กถูกไหม
ถูกครับ วาดรูปตั้งแต่เด็กใช่ครับ
แล้วแบบเริ่มแบบหารายได้จากมัน
จริงๆแล้วก็มี รายได้ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนแล้วครับก็คือว่าพอเริ่มช่วงวัยรุ่นเนี่ย
เหรอครับ
เพื่อนๆผู้หญิงก็จะชอบดาราชอบนักร้องแกรมมี่ RS อะไรพวกเนี้ยซึ่งตอนนั้นเราหัดวาดรูปเหมือนพอดี
อื ม
เราก็จะวาดรูปดาราวาดรูปมอสเต๋าอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็เอาไปขาย
อ๋อ อ่า อ่า
อันนั้นก็คือเริ่มหารายได้ตรงนั้น พอโตมาหน่อยก็คือเรียนจบทำงาน ยังไม่ได้ใช้ความสามารถตรงเนี้ยในการทำเงิน โดยตรงแต่ว่า
อืม
หลังจากได้คบกับแฟนแฟนก็มองเห็นซึ่งเรามองไม่เห็นแฟนบอกว่าทำไมไม่คุณไม่ไปทำสติกเกอร์ขายทำไมคุณไม่
อื
เอาตรงเนี้ยไปทำเสื้อขายก็จริงๆแล้วจุดเริ่มก็คือแฟนเนี่ยแหละครับที่เอาผลงานของผมเนี่ยแหละไปทำแล้วก็เอาไปขาย
ม อืม เหรอครับอ๋อ
ครับ ครับ แต่ก็ยังเป็นธุรกิจแบบเดิมอยู่ก็คือว่า
อ่า
มีเงินลงทุนที่สูงเพราะว่าเรามีการสต็อกสินค้าเราจะต้องสั่งสินค้าในปริมาณมากๆมาสต็อกไว้ที่บ้านอันเนี้ยเงินทุนก็จะจม
อืม อืม อ่า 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 อืม
เป็นการทำแบบสมัยก่อน
แล้วมีกำไรบ้างไหม
กำไรเนี่ยมันก็หายไปครับเพราะว่า
หายไปใช่ไหม
เราลงทุนเงินเป็นก้อนไงแต่เวลาเราขายได้อะมันกลับมาทีละนิดทีละหน่อยซึ่งตรงเนี้ยเราก็เอามาใช้จ่าย
อ่า อืม อืม
มันก็จะเก็บเงินไม่ค่อยได้
อืมอืม
ครับ
แล้วตอนนี้พี่ยังทำอยู่ไหมทำอะไรอยู่ตอนนี้พี่ท
ตอนเนี้ยก็คือ ไม่ได้สั่งทำละแต่ว่าของ
ำอืม
ที่ยังค้างจากการทำธุรกิจเนี่ยยังมีอยู่เยอะเลยครับ
อืม
ตั้งแต่พอช่วงโควิดเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมันก็ปิดตัวไปเป็นจำนวนมาก
อ่า
ครับโดยเฉพาะสถานที่ที่เราขายของเนี่ย
ครับ
มันก็ขายไม่ได้ ร้านค้าต่างๆที่เราเคยเอาของไปตั้งไปฝากวางเนี่ยเขาก็เจ๊งไป
อืม
เนี่ย ของมันก็เลยสต็อกอยู่ที่บ้านยังมีอยู่แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังมีสถานที่ที่พอส่งได้ก็ยังส่งอยู่แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเราก็จะขายในค่อนข้างจะราคาทุนเพื่อที่จะเอาทุนคืน
อืม
ครับ
อืมแล้วมีธุรกิจอะไรไหมที่พี่ทำตอนนี้
ตอนนี้ก็มีอิซี่ครับ
อืม
ที่
อันนี้เริ่มมานานหรือยัง
เรียน ประมาณ เกือบเกือบ2 ปีครับก็คือ
เกือบ 2 ปี
ไปเรียนกับโค้ชนี่แหละก็คือมีคอร์สที่อยู่ใน
อ่า
Facebook ก็ผมก็ไปเห็น แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็เห็นมาสักพักนึงแล้วครับแต่ว่าคนที่ บอกว่าให้ทดลองเรียนเนี่ยก็คือแฟน บอกว่าเนี่ยเห็นโฆษณาว่าพี่ลองดูสิ
อืม
ทำเสื้อโดยไม่ต้องสต็อกอะไรอย่างเงี้ยโดยไม่ต้องส่งของ
อ่า อืม
เนี่ยเขาบอกอย่างเงี้ยลองไปศึกษาดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเข้าไปเรียนดู
อืม
ครับ
เซลล์แรกใช้เวลานานไหม
เซลล์แรกใช้เวลาประมาณ2 เดือนครับ
อืม2 เดือนไม่มีอะไรไม่ขายไม่ได้เลยจนถึง2 เดือนแล้วก็เข้ามา
ใช่ครับ ใช่
แล้ว นานไหมกว่าจะแบบมีรายได้ตอนนี้แชร์ได้ไหมพี่ว่าไอ้รายได้จากตรงเนี้ยดีไหม
จริงๆแล้วเนี่ย
ต่อเดือนนี่มีแบบ
รายได้รายได้เพิ่งมาดีปีนี้เลยครับ
ปีนี้
ปีที่แล้วเนี่ยเฉลี่ยเดือนละ15,000
บาท
ใช่ครับ 15,000 บาทตอนเนี้ยก็เฉลี่ย
อ่า
เดือนเดือนละประมาณ5,000 ถึง 60,000 บาท
กำไร
ใช่ไม่ใช่ครับกำไร
โอ้ <laughs> โอเค
<laughs> ครับ
ดีดีครับอันนี้คือเพิ่งมาดีใช่ไหม
ครับ เพิ่งมาดีปีนี้เลย
เพิ่งมาดีดีดีครับเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าต้องคูณสองแล้ว
ตั้งแต่ ตั้งแต่ Q1 ตั้งแต่ Q1 นะฮะก็คือคนบอกว่า
อ่า
Q1 มันเงียบจริงๆมันก็ไม่จริงนะ
อ่า อ่า เฮ้ยผมว่า ผมคือผมพี่ว่าผมว่าพี่ใช้ความอดทนของการเป็นทหารน่ะเอาเข้ามาใช้กับการทำธุรกิจคือพี่ไม่เลิกไปก่อนไง
ครับ
นึกออกว่าแบบมันค่อยๆโตขึ้นนึกออกว่าจนพี่แบบเหมือนกับพี่เจอทางไม่ใช่ว่าฝีมือพี่ไม่ดีฝีมือพี่ดี
ครับ
คือผมก็มองอยู่ห่างๆ
อืม
คือฝีมือพี่ดีแต่ผมว่าพี่มาเจอจังหวะ พอดีที่แบบว่าเฮ้ยเรามันเริ่มขายดีขึ้นมันเริ่มขายดีขึ้นจนแบบ
ครับ
เออมาเป็นตรงนี้ถือว่าดีมากเลยพี่
ครับขอบคุณครับ
แล้วคือถ้าพี่อยากจะฝากไว้แบบสำหรับคนที่แบบฟังอยู่อ่ะอาจจะรับข้าราชการหรือทำงานอย่างอื่นอยู่แล้วแบบ มาเริ่มธุรกิจตรงเนี้ยพี่ฝากอะไรไว้ได้ไหม
อ่าครับผม
ที่คิดว่าจะช่วยเขาให้เขามีรายได้แบบเออส่วนหนึ่งของพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ว่าอะไรสำคัญ
คืออาชีพถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยใครที่สนใจที่อยากจะเป็นข้าราชการหรือคนที่เป็นข้าราชการอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งเลยที่ มีความเสี่ยงน้อยแต่ว่า
อืม
ปริมาณงานมันน้อยเพราะฉะนั้นรายได้มันก็น้อยไปด้วย
อืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้
ปริมาณงานน้อยคือเป็นทหารงานไม่เยอะเหรอครับ
คือปริมาณงานน้อยเนี่ยหมายถึงว่าข้าราชการทุกๆกระทรวงอ่ะก็จะมีงานเนี่ยที่พอดีพอดีกับเวลาเมื่อเทียบกับเอกชนเนี่ย
อืม
พี่ก็มีเพื่อนที่ทำงานเอกชนเนี่ยหลายๆคนซึ่งทำงานหนักมากก็เรียกได้ว่าเขาใช้งานเราคุ้มเลยแต่เงินเดือนเนี่ยก็ค่อนข้างสูงมาก
อ่า อืม
ถ้าอายุประมาณพี่เนี่ย40กว่านี่ก็เป็นผู้บริหารระดับสูงกันหมดแล้วเงินเดือนก็น่าจะเป็นแสนละแต่ถ้าเทียบกับข้าราชการเนี่ยเงินเดือนสี่ห้าหมื่น
อืม อื ม อืม
ประมาณเนี้ยครับแต่ว่านั่นแหละก็เพราะว่างานเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่ากับเอกชน
อืม
ก็ มันมีความมั่นคงนะครับแต่ว่า
อ่า
ถามว่าพอใช้จ่ายไหมมันก็พอถ้าเราประหยัดแต่ต้องยอมรับว่าทุกๆคนเนี่ย มีชีวิตอยู่เพื่อที่อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ที่ดีขึ้นไม่มีใครที่แบบว่าเกิดมาแล้วตั้งเป้าไว้ว่าฉันขออยู่แบบ
อืม
เรียบๆชิวๆแล้วก็
อืม
ตายไปไม่ใช่แต่ว่า
อ่า อ่า
หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าเกือบทุกคนแหละมีความฝันแล้วก็อยากจะฝากอะไรไว้
อืม
ในโลกเนี้ยที่มันเป็นของเราสักอย่างหนึ่งที่ให้คนจดจำ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าใครเข้ามาเป็นทหารหรือข้าราชการแล้วเนี่ย หรือกำลังจะเข้าเนี่ยผมก็จะบอกว่าถือเป็นทางเลือกที่ดีที่ดีทางหนึ่งเลย
อืม อืม
เพราะว่ามันจะ ทำให้เราเนี่ย มี ลดความเสี่ยงในเรื่องของรายได้อย่างน้อยเรามีรายได้ตรงนี้ละโอเค
อืม
แล้วเราไม่พอเราก็ไปทำอาชีพเสริมได้ซึ่งเวลาที่คนที่เป็นข้าราชการเนี่ยค่อนข้างจะเอื้ออำนวยอย่างน้อยนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ว่างเลิกงานก็เร็ว
อืม อืม อ
งานเอกืชนน่ะเลิกบางที2
ม
ทุ่ม
อ
มีโอืทีบังคับทำอีกแต่ว่าข้าราชการก็คือ4
ม อืม
โมงครึ่งก็เลิกละ
อืม
คุณมีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างเลยครับ
อืมอืมดีดีดี
ครับ
คำถามสุดท้ายพี่โป้งคือผมเข้าใจว่าการ รับข้าราชการก็น่าจะเหนื่อยพอแล้วเนาะวันหนึ่งที่พี่บอกคือถ้ายิ่งถ้าเป็นทหารนี่ต้องอยู่ข้างนอกว่ากลางแจ้งไหมหรือไม่จำเป็น
อ๋ออันนี้ก็ไม่จำเป็นครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเขาจะมี
ไม่จำเป็นใช่ไหม
อะไรอ่ะเขาเรียกว่า ทหารเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมีปีสองปีนี้เนาะเขามีมาเป็นร้อยปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยงานอะไรที่มันหนักเกินไปสำหรับคนปกติที่ทำได้เนี่ยเขาจะไม่เอามาเป็นภาระหรอก
อื
อืม
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอเคมันจะมีงานหนักบ้างเบาบ้างแต่ว่ามันจะไม่ได้หนักตลอดครับ
อืม อืม
อืม
แล้วพี่จัดลำดับความสำคัญ ระหว่างการเป็นทหารกับการทำธุรกิจยังไงครับ
ขอคำถามอีกที
พี่โป้งจัดลำดับความสำคัญอะกับการเป็นทหารกับการทำธุรกิจยังไง
อ๋อ อืม
พี่แบ่งเวลายังไง
อืม อ่า อย่างแรกก่อนความสำคัญ
อืม
พี่มองว่าทั้งสองอย่างเนี่ยสำคัญมากๆทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันสำคัญกับเรามากๆเนี่ยคือเราขาดอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเราขาดอาชีพทหารของเราไปไม่ได้เพราะหนึ่งเพราะมันคือความมั่นคง
อืม อืม
นะครับแล้วก็อายุเราก็ค่อนข้างมากแล้วการที่เราจะออกจากทหารแล้วไปทำอย่างอื่นเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างลำบาก
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำคัญใช่ไหมครับ อาชีพเสริมก็สำคัญเพราะมันคือที่มาของรายได้และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยเนี่ยก็คือมันช่วยเติมเต็มความฝันของเรา
อืม อืมอืมชอบชอบ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถาม อ่า
ในเมื่อมันสำคัญทั้งคู่เราจะต้องประคับประคองมันทั้งคู่ให้ไปด้วยกันให้ได้
อืม
เราจะต้องรู้จักแบ่งเวลา
อืม
ช่วงเวลาไหนที่เราสามารถที่จะไปทำ งานเสริมได้เราก็ต้องทำเราจะอย่าปล่อยเวลาว่างไปเปล่าๆแต่ช่วงไหนที่งานของทางราชการเนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญเราก็ต้องให้ความสำคัญกับตรงนั้นพูดง่ายๆว่า
อ่า อ่า อืม อืม
ไม่ว่าเราจะทำอาชีพไหนเราก็ต้อง มีจรรยาบรรณแล้วก็ซื่อสัตย์กับอาชีพของเรา
อืมโอ้ดีมากเลยครับ
ครับ ครับ
เป็นประโยชน์มากๆเด็กรุ่นใหม่ฟังไว้นะครับผมได้ <laughs> แล้วก็พี่โป้ง พี่คิดว่าสมัยเนี้ย รายได้ช่องทางเดียวพอไหม
อย่างน้อยต้องสองครับ
สองสองพอไหม
สองเนี่ยก็ยังแค่พอดี
แล้วสามอ่ะ
สามเนี่ยยิ่งดี <laughs> จริงๆ
<laughs> แล้วถ้าให้พี่เลือกอ่ะ
ฮะ อ่า
เอากี่เส้นทางเอากี่ช่องครับ
จริงๆเนี่ย ไม่เคยคิดเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเคย
อืม
ช่วงที่เริ่มแก่ตัวเริ่มอายุมากเนี่ยก็เริ่มได้ไป รู้มาหรือว่าศึกษามาหรือได้ยินมาว่าคนที่เขาจะประสบความสำเร็จที่จะเป็นเศรษฐีหรืออะไรอย่างเงี้ยที่จะมีเงินเยอะๆเนี่ยเขาจะต้องมีรายได้อย่างน้อย7ช่องทาง
อืม
ตรงเนี้ยก็ยังมองอยู่ว่าโอ้โห มันจะทำทันไหมแต่หลังจากที่มาทำงานตรงเนี้ยเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้
อืม อืม
เพราะแพลตฟอร์มที่มีอยู่ตอนเนี้ยที่มันสามารถทำเงินได้เนี่ยมันมีมากกว่า7แพลตฟอร์มแน่นอนมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะทำลงมือทำหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วที่สำคัญคือ หลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถทำร่วมกันได้เราออกแบบขายใน
อืม
Etsy ด้วยเอาแบบเนี้ยไปปรับปรุงอีกนิดหน่อยไปขายใน Merch Amazon ด้วยไปลงใน
อืม
Redbubble ด้วยไปลงใน Creative Fabrica ด้วยซึ่ง
อืม
ยังไงเนี่ยถ้าเราตั้งใจเนี่ยคิดว่า7ช่องทางเนี่ยเป็นไปได้แน่นอนครับ
อืมขอบคุณมากครับพี่โป้งขอบคุณมากครับนะครับ
ครับ ครับ